ช่วงกลางวันแดดออกดีมาก แต่ว่ามี feel อยากจะมาเดินช่วงเย็นนะคะ ก็เลยมาเดินช่วงเย็นอาจจะมืดหน่อย กลางวันสวยมากแดดออกดีมาก แต่ก็ บริเวณเส้นทางที่เราเดินออกกำลังกายเนี่ยก็จะมีแสงสว่างนะ ตลอดเส้นทาง เดินออกกำลังกายกัน วันนี้ก็แต่งตัวเต็มที่เพื่อนๆนะ กางเกงขายาวนะ แล้วก็รองเท้า มีหนามนะ อาจจะไม่ค่อยเห็นหน้าแต่ก็ให้เห็น บรรยากาศโดยรอบเพื่อนๆ ปริมาณของหิมะนะ ไม่เยอะปีนี้หิมะตกน้อยมาก ท้องฟ้าสวยมากเลย ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 5 โมงเย็นนะ ดูพระจันทร์ดิ สวยเชียวท้องฟ้าเป็นสีฟ้า ท้องฟ้าสวยมาก เราไปเดินเล่นกัน